1 2 3 4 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 1 2
จังหวะอะไร 1 2 3ชิด
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้จักจังหวัดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยง่ายอย่างนี้ดีกว่า เอออย่างนี้ดีคะ ดีไหมอย่างนี้ มีร้องเพลงด้วย จูฮุกุรู นี่ หายใจเข้าปล่อยมือลงหายใจออก หายใจเข้า ออก ช้าๆแล้วก็ปล่อยมือลงหัวใจจะได้แข็งแรง สูดหายใจเต็มที่ สูดเข้าไป ปล่อยค่ะ ขึ้นไปกำมือแน่นๆ โอ้ยดีไหมคะ เป็นยังไงคะทำอย่างนี้แล้วหัวใจดีขึ้นไหม หายใจสบายไหมคะเนี่ยมันทำให้หัวใจเราได้ทำงานด้วยรู้ไหมคะเนี่ยออกกำลังกายแบบเนี้ยวันละสัก10 ทีนะคะ ไม่ต้องเร็วสิจ้าช้าช้าช้าๆหายใจเข้าปล่อยหายใจออกช้าๆสิจ้าแม่ สูด โอ้โหสุดยอดแม่จ๋า แขนแม่มีกำลังแล้ว ตอนนี้หนูอยากให้แม่ฝึกขาบ้างเพราะเมื่อวานเต้นรำแม่บอกไม่มีแรงยกขาใช่ไหมคะนั่งเบาๆไม่เอาท่าอย่างนี้อ่ะไหนลองสิ นะ โอ้โห เก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ แต่มันก็อันตรายนะแม่ท่านี้รู้ไหมคะ ที่หนูสอนอย่างนี้ใช่ยกถูกต้องค่ะนั่นแหละเก่งออกกำลังกายขาอย่างนี้ให้เส้นมันยืดไงคะ เส้นมันยืดไม่ต้องเร็วค่ะอย่างเงี้ยจะได้มีแรงเต้นรำแหมอยากเต้นแต่ไม่มีแรง คราวนี้หนูท่านี่ค่ะแม่นั่งนะคะหนูจะบริหารเข่าให้แม่ อ่ะนั่งให้ไฟนั่งช้าๆไม่ต้องรีบทำอะไรอย่ารีบร้อนนะจ๊ะโอเคตอนนี้บริหารเข่านะคะนี่ แม่ยกทีละข้างนะจ๊ะยกสองข้างผิด